สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News ประจำวันที่ 2 ธันวาคม 2025 ค่ะ โห คืนนี้นะคะ ตลาดการเงินทั่วโลกนี่แทบจะหยุดหายใจรอเลย โดยเฉพาะการประชุมคณะรัฐมนตรี แล้วก็การแถลงการพิเศษของประธานาธิบดีทรัมป์ทำไมเรื่องนี้ถึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่ทุกคนต้องจับตาขนาดนั้น วันนี้เรามาเจาะลึกกันค่ะ
สวัสดีครับ ใช่เลยครับ คือมันมีสองเหตุการณ์สำคัญจากทำเนียบขาว แต่ที่ทุกคนจ้องตาไม่กระพริบเลยเนี่ย คือการแถลงพิเศษตอนตี 3บ้านเรา
ตี 3เลยเหรอคะ
ครับ ซึ่งมันไม่ปกติเลย เพราะเหมือนมีพายุใหญ่ๆ 3 ลูกกำลังจะก่อตัวขึ้นพร้อมกันพอดี ทำให้ตลาดตอนนี้อยู่ในภาวะที่อ่อนไหวสุดๆ เลยครับ
พายุสามลูกเลยเหรอคะ ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะ พอจะขยายความได้ไหมคะว่า มีอะไรบ้างที่ทำให้ตลาดกังวลขนาดนี้
ได้ครับ ลูกแรกเลยเนี่ย คือข่าวลือเรื่องการเปลี่ยนตัวประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดที่ยังคุกรุ่นอยู่ แล้วตัวประธานาธิบดีทรัมป์เองก็เคยพูดเหมือนเป็นนัยๆว่า ผมรู้แล้วว่าจะเลือกใคร
อืม
การออกมาพูดคืนนี้เลย อาจเป็นการส่งสัญญาณบางอย่างไปที่เฟดโดยตรงเลยครับ
อ๋อ แล้วมันก็ดันมาเกิดก่อนการประชุมใหญ่ของเฟดหรือ FOMC ที่จะตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ยในสัปดาห์หน้าพอดีเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ
เหมือนจงใจส่งสัญญาณกันเห็นๆเลย
นั่นแหละครับ คือพายุลูกที่ 2 และลูกที่ 3 ก็คือสภาพตลาดตอนนี้เอง คือทั้งหุ้น ทั้งคริปโต มันอ่อนไหวเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แค่มีข่าวอะไรมากระทบนิดหน่อย ก็พร้อมจะแกว่งได้ทันที ทุกคนเลยรอฟังว่าทรัมป์จะพูดเรื่องนโยบายเศรษฐกิจ หรืออาจจะเป็นทีมเศรษฐกิจชุดใหม่ของเขาว่ายังไง
พอปัจจัย 3 อย่างนี้มารวมกัน มันเหมือนเป็นส่วนผสมของพายุที่สมบูรณ์แบบเลยนะคะ แล้วในสถานการณ์แบบนี้เราพอจะมองเห็นภาพฉากทัศน์ที่เป็นไปได้สักกี่แบบคะ
หลักๆ แล้วนะครับ เรามองได้ 3 ฉากทัศน์ ฉากทัศน์ A คือมีการพูดถึงประธานเฟดคนใหม่จริงๆ
อืม
แค่หลุดชื่อออกมานิดเดียว เช่นชื่อ Warsh ซึ่งเป็นที่รู้กันว่าสายเหี่ยวชอบขึ้นดอกเบี้ย หรือชื่อ Hassett ที่เป็นที่ปรึกษาของทรัมป์เอง
ค่ะ
แค่นี้ก็ทำให้ตลาดผันผวนรุนแรงได้ทันทีเลย ทั้งดอลลาร์ พันธบัตร และแน่นอนบิตคอยน์
โห แค่ชื่อหลุดออกมาก็เป็นเรื่องเลย และฉากทัศน์อื่นล่ะคะ
ฉากทัศน์ B คือการพูดเรื่องเศรษฐกิจภาพรวมครับ อาจจะบอกว่ามีแผนกระตุ้นเศรษฐกิจหรือลดภาษีครั้งใหญ่ ซึ่งถ้ามาแนวนี้ตลาดน่าจะชอบ
ค่ะ
แต่ถ้าพูดในเชิงกดดันให้คุมเงินเฟ้อ ตลาดก็อาจจะไม่พอใจ และบิตคอยน์ก็จะเหวี่ยงตามอารมณ์ตลาดไปด้วย ส่วนฉากทัศน์ C คือ ไม่มีอะไรในกอไผ่เลย
แต่สถานการณ์ C ที่ว่าอาจจะไม่มีอะไรเลยมันดูไม่ค่อยน่าเชื่อเท่าไหร่นะคะสำหรับคนอย่างทรัมป์การออกมาแถลงพิเศษทั้งทีมันต้องมีอะไรซ่อนอยู่ใช่ไหมล่ะคะ
เป็นคำ